สวัสดีค่ะสเปกรบเคลียเนอร์วันนี้น้องปีโคตรอยากรวยนะคะ พามากินข้าวตอนเช้านะคะ ทุกคนคะวันนี้น้องปีกินข้าวกับตำถั่วนะคะ ภาษาไทยเขาเรียกว่ากินข้าวกับตำถั่วนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์โฮบายจุมโบสแนะตำถั่วโบสแนะนะจ๊ะนี่นะคะ ข้าวบาย ข้าวบายนะคะทุกคนค่ะ กินโฮปมากินด้วยกันนะคะโฮปจุมเคลียนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นปลาแซลมอนทอดกรอบนะคะ ทุกคนค่ะไรแซลมอนทอดกรอบนะจ๊ะมากินด้วยกันนะโมฮปจุมเคลียนะจานนี้นะคะจะเอามาใส่ขนมจีนนะคะ อยากกินขนมจีนด้วยนะคะด้วยหกเริ่มแรกก็จะกินข้าวกับปลาแซลมอนแล้วก็ถั่วตำถั่วนี่แหละค่ะทุกคนคะแล้วเมื่อกี้หลานสาวเลิกงานมานะคะ ก็เลยซื้อขนมจีนมาให้นะคะ ก็เลยกินสักสองอย่างเลยอยากอยากกินสองอย่างเลยภาษาไทยเขาเรียกว่าขนมจีนนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์นะคะ นมปะเจาะ นมปะเจาะก็คือขนมจีนนะกินข้าวก่อนแล้วกันเนาะโหไปสันนะจ๊ะอร่อยมากจะนายจะนับนะจ๊ะ น้องปีเห็นเขาโพสต์อะไหล่ปลาแซลมอนนะคะ ทุกคนค่ะเขาโพสต์ถูกมากนะคะ สองโลหกสิบก็เลยซื้อเอามาทอดกินนะคะ เพราะน้องปีชอบกินส้มตำหรือตำถั่วตำแตงนะคะ กินคู่กันอร่อยมาก เวลากินตำถั่วนะคะ น้องปีชอบใส่มะเขือเทศเยอะนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ภาษาไทยเขาเรียกว่ามะเขือเทศ ภาษาเขมรสุรินทร์นะคะ ปิงป๊อ ปิงป๊อก็คือมะเขือเทศ มะเขือเทศก็คือปิงป๊อ อร่อยมากค่ะทุกคน จะนันจะนับนะจ๊ะ ร้านที่น้องปีซื้อปลาแซลมอนมานะคะ เขาจะแล่เนื้อนะคะ เนื้อเขาก็จะขายโลละ ก็แพงอยู่นะ เราก็เห็นว่า โลละห้าร้อยหรืออะไรเงี้ย แต่น้องปีเป็นคนชอบกินอะไหล่ปลาแซลมอนไง อะไหล่ปลาแซลมอนก็คือ ทำไมถึงว่าเรียกอะไหล่ปลาแซลมอนนะคะ มันจะเป็นครีบเห็นไหมคะทุกคน เนี่ย ครีบของปลานะคะ แล้วคราวนี้เขาแล่แต่เอาเนื้อนะคะ ถามว่าครีบของเขากินได้ไหม กินได้นะคะ เขาก็ไม่ใช่ว่าแล่จน เนื้อออกหมดนะคะ เขายังมีเนื้ออยู่นะ เมื่อวาน ป๊าป๊าเขาบอกว่าเขาอยากกินปลาแซลมอนนะคะ พอตอนเย็นน้องปีก็นั่งดูเพจที่เขา ไลฟ์ขายของเนาะ เขาก็เด้งไง เด้งก็ สั่งซื้อมาเลย แล้วทีนี้ ป๊าไปเล่นตะกร้อแล้วก็กลับมานะคะป๊าตกใจหืม มีปลาแซลมอนได้ไง อืม อืม กินข้าวหมดแล้วนะคะหบใบเอาเฮยนะจ๊ะมากินขนมจีนต่อโบหบนมไปจอกตอนนะจ๊ะ เขาใส่เลือดไก่ด้วยนะคะ กิดะเชียมเมือนพองนะจ้ะ เลือดไก่เชียมเมือน เลือดไก่เชียมเมือน พริก อืมตี พริกอืมตี ดื่มน้ำเพาะตึ โอ้โหทุกคนค่ะ ตำถั่วไม่ค่อยเผ็ดเท่ากินพริกเมื่อกี้นะคะ เผ็ดมากคอนจะนับ กินไปด้วยร้องไห้ไปด้วยนะคะทุกคนค่ะ โหบตะพองยมตะพองเลยนะ ไม่ไหวนะคะทุกคนค่ะ ถ้ากินอีกอ่า อีกเม็ดหนึ่งนี้นะคะ รับรองแสบท้องแน่ๆนะคะทุกคน เมื่อกี้เผ็ดมากๆนะคะ ภาษาไทยขาไก่นะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์เจิงเหมือน เจิงเหมือนขาไก่ กระดูก จะเอิง กินไม่ได้นะคะ เดี๋ยวติดคอนะคะ หบมันบานเทนเนอร์ แต่จะเปียกคอ น้ำยาขนมจีนอร่อยมากนะคะ ตึยานมประเจาะจะนังจะนับนะจ๊ะ ตึยานมประเจาะก็คือน้ำยาขนมจีน อร่อย จะนั้น อร่อยมากจะนันจะนับ อร่อยมากจะนันจะนับ กินหมดแล้วนะคะทุกคนค่ะโฮบเอาหอยนะจ้า กินหมดแล้วโฮบเอาหอย ดื่มน้ำเพาะตึ ดื่มน้ำเพาะตึ น้ำตึ แก้ว แก้ว กลืนน้ำ เลียบตึ เลียบตึ เลียบตึก็คือกลืนไปนะคะ อ่ะใครมาติดตามใหม่ๆก็ไม่ต้องงงนะคะ ก็พูดภาษาไทยแล้วก็แปลภาษาเขมรสุรินทร์ให้นะคะ อารามตามทำไมทำไมบะงงเทนนะจ้าเนี่ยปีใหญ่ภาษาเสมแปลภาษาเขมรสุรินทร์น้อยนะจ้า ภาษาไทยดื่มน้ำหมดแล้ว เพาะตึอเฮย เพาะตึอเฮยก็คือดื่มน้ำหมดแล้ว อิ่มมากจะแอดจะน้ำ อิ่มมากจะแอดจะน้ำ ก็ขอให้คนที่ติดตามน้องปีหรือเข้ามาติดตามใหม่ๆนะคะ ขอให้ได้ภาษาเขมรสุรินทร์เยอะๆนะคะทุกคนคะ บางอย่างน้องปีก็อยากจะพูดภาษาเขมรทุกคำเลยนะคะ แต่ก็ถ้าเราถ้าน้องปีไม่แปลภาษาไทยแล้วก็พูดภาษาเขมร พูดภาษาไทยก่อนแล้วไปแปลภาษาเขมรให้ก็กลัวทุกคน จะไม่รู้เรื่องนะคะ ถ้าเราพูดภาษาเขมรทุกคำเลย คนที่มาติดตามใหม่ๆก็ ไม่รู้จักภาษาเขมรก็ก็จะไม่รู้จักเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เลยมาทำคอนเทนต์อย่างนี้ดีกว่านะคะว่าจะพูดภาษาไทยแล้วก็แปลภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์ให้นะคะ ทุกคนคะน้องปีก็เป็นคนจังหวัดสุรินทร์คนหนึ่งนะคะ ก็อยากได้ แจกความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ให้ทุกคนนะคะเพื่อจะได้ไปเที่ยวจังหวัดสุรินทร์จะได้ฟังออกนะคะ ทุกคนคะนะเออ เหมือนขนมจีนเมื่อกี้ทุกคนพูดได้ไหม อ้าวทุกคนไม่ตอบนะคะ เอ๊ะจะตอบได้ไง ขนมจีนเมื่อกี้เขาเรียกว่านมไปเจาะ นมไปเจาะอืม แถวบ้านน้องปีเขาเรียกว่านมไปเจาะอืม วันนี้นะคะน้องปีก็ถือว่า ได้บอกความรู้ภาษาเขมรหลายคำนะคะ ทุกคนคะ บางครั้งก็อยากจะพูดแค่คำเดียวนะคะ จะได้แบบว่าให้ทุกคนจำได้ง่าย ๆนะคะ แต่เรามาทำคลิปยาวเงี้ย น้องปีก็อยากพูดภาษาเขมรหลาย ๆคำนะคะ ทุกคนคะเพื่อทุกคนนะคะ อยากรู้ว่าภาษานี้แปลว่าอะไรนะคะ หรือไปเที่ยวแถวจังหวัดสุรินทร์ก็มาเปิดช่องน้องปีได้นะคะว่าเวลาเขาพูดน้ำคืออะไร น้ำก็คือตึ๊ นะคะ ทุกคนคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ น้องปีก็จะขอไปก่อนนะคะ ภาษาไทยเหมือนเดิม ขอไปก่อนนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์สมต่อสันนะจ้า บ๊ายบาย